ครองภายในประเทศนั้น พ่อขุนรามคำแหงทรงปกครองแบบบิดาปกครองบุตร ทรงมุ่งหมายให้ประชาชนตั้งอยู่ในศีลธรรม และพระราชทานความยุติธรรมแก่ประชาชนโดยเสมอหน้า บ้านเมืองอยู่ในยุคของพระองค์มีความก้าวหน้าด้านต่างๆ เช่น ด้านเกษตรกรรมและพาณิชยกรรม การชลประทาน ที่สำคัญอย่างหนึ่งได้แก่การประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้ในปรมใน
วันนี้บรรยากาศดีจังเนาะ
พวกเราชวนหญิงแถวนั้นไปเดินตลาดกันดีไหม
ได้สิ เจ้าไปเดินตลาดกับพวกข้าไหม
ได้เจ้าค่ะ นี่เจ้าขายอะไร ตะกร้าสานเจ้าค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย
เอาไว้ก่อนแล้วกัน
นี่เจ้าขายอะไร
หม้อดินเจ้าค่ะ
เอาไว้ก่อนแล้วกัน
วันนี้อากาศดีมากเลยเจ้าค่ะ
นี่เราไปดูผ้าไหมลายนั้นกันไหม
ได้เจ้าค่ะ
นี่เจ้าขายอะไร ผ้าไหมเจ้าค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยจริงเจ้าค่ะ ผ้าไหมตัวนี้เหมาะกับเจ้ามากเลย กี่เบี้ยเจ้าคะ หนึ่งเบี้ยเจ้าค่ะ งั้นข้าเอาตัวนี้แหละเจ้าค่ะ
พวกเราไปไหนกันดี ไปเรือนข้าไหม ได้เจ้าค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีโจรขโมย
เจ้าขโมยของข้าทำไม ข้าจะไปฟ้องท่านขุน ขออนุญาตท่านขุนเจ้าค่ะ พวกข้ามีเรื่องจะมาร้องเรียนเจ้าค่ะ
ว่ามา พวกเจ้ามีเรื่องอะไรที่จะมาร้องเรียนข้า
ข้าได้ไปเดินตลาด ชายคนนี้ได้มาขโมยของข้า
จริงหรือไม่
จริงขอรับ
ทำเพราะเหตุใด
พ่อข้าป่วย ข้าจึงจะเอาเบี้ยไปซื้อยาให้พ่อข้า
พ่อเจ้าป่วยแต่เจ้าดันมาขโมยของคนอื่น ใครเป็นพยานได้บ้าง
ข้าเป็นพยานให้ได้เจ้าค่ะ
ตัดสินโทษอย่างไร ตัดมือดีไหม
ถ้าเจ้าตัดมือข้าแล้วใครจะดูแลพ่อข้า
ของเจ้าได้หายไปจริงหรือไม่
จริงเจ้าค่ะ
ข้าจะตัดสินโทษ มารับใช้ข้าเป็นเวลาหนึ่งเดือน ส่วนเจ้า ส่วนเจ้ารับคำตัดสินโทษของข้าไหม
ยอมรับเจ้าค่ะ
ในยุคสมัยสุโขทัย ที่ปกครองโดยพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงนั้นจะดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด หากมีทุกข์ร้อนอันใดก็สามารถร้องทุกข์กับพ่อขุนรามคำแหงได้ พ่อขุนรามคำแหงจะตัดสินคดีต่างต่าง